Oh, what a day. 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 When we fell in love. Birds sang, people were gay.
ค่ะสวัสดีค่ะน้าออหนูอยากสอบถามว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเริ่มทำได้ยังไงเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้เรื่องการจัดการขยะนะคะ ในชุมชนเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีศูนย์เรียนรู้นะอ้อเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ก่อนที่จะมีศูนย์เรียนรู้เนี่ยคือชุมชนเราเนี่ยทำในเรื่องของการจัดการขยะ โดยการคัดแยกขยะต้นทาง แยกขยะออกเป็นประเภทต่างๆเนาะส่วนของขยะอินทรีย์เราก็อย่างเช่นเศษอาหาร เศษผักผลไม้เราก็จะทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือเอาไปใส่โคนต้นไม้ได้เลย วันนี้เราก็จะพา มาพบกับ เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนบ้านอ่างทองนะคะ ก็จะให้เห็นตัวอย่างจริง ๆ กันเลยในแปลงผัก ซึ่งแปลงที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นการปลูกบวบเหลี่ยมนะคะขอบวบเหลี่ยมหน่อย อันนี้ก็เป็นบวบเหลี่ยมที่ยายนองเขาปลูกไว้นะคะ ซึ่งเป็นการปลูกแบบปลอดสารพิษ 100% ไม่มี เรื่องของเคมีเข้ามาเลย ใช้น้ำหมักจากเศษอาหารเศษพืชผักที่อยู่ในชุมชนของเราในครัวเรือน มาทำเป็นน้ำหมักแล้วก็เอามารด ต้นบวบนี้นะคะ เดี๋ยวจะคุยกับยายนองเนาะว่ายายนองคิดยังไงกับการทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ ปลูกบวบสามโรงกินมดไม้
กินไม่หมด
พอกินไม่มดถึง
ก็เอาไปขาย ตั้ม
พอเราไปขายเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถึง มันจะลดได้จ่ายเราได้มายายน้องเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสิร์ฟผักของเพื่อน
มันเราไม่เคยเจอเลยผักลาดไม่กิน
เราสามารถที่จะลดได้จ่ายแล้วก็เพิ่มได้
ผักลาดไม่กินเพราะผักลาดอันยาเป็นไม่เอา
นะคะ
ไม่เอาก็เรา
ค่ะและอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เราเอากองในหลวงอยู่เลยเรา
ของพ่อหลวงร .9 มาใช้กับคนในชุมชนของเรา ปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตประจำวัน นอกจากว่ามีผักปลอดสารพิษกินเองยายนองยังสามารถลดรายจ่ายในการซื้อผักเพราะว่านอกจากปลูกบวบแล้วยังมีการปลูกแตงกวาปลูกผั
ไม่ พักบุ้งกัน
กบุ้ง
มีได้เรื่อง
ต่างๆเหล่านี้ค่ะ แล้วยายนองปลูกแล้วก็กินไม่หมดเมื่อกินไม่หมดก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน
แม่จะไปใครกินให้กินหมดเลย
ให้หมดเลยนะคะใครมาเก็บได้เลยนี่คือน้ำใจแล้วก็
คน เก็บได้เลย ก็ไม่อัน
กินเองไม่หมด
เลย
แบ่งปันเพื่อนแล้วก็ยังไม่หมดสุดท้ายยายนองก็ได้ขายก็เป็นการเพิ่มรายได้ในครัวเรือนของยายนองด้วยนะคะ
การมันกินไม่มากนี่อันนี้ แล้ว
นะคะอันนี้เป็นมะเขือพันธุ์อะไรเหรอคะ
เป็นมะเขือพันยาวพันมะเขือยาวพันบ้าน
ค่ะ
ไม่ได้เป็นพันธุ์เกษตรอันนี้ก็เหมือนกัน ลูกไม่ใช่อย่างนี้ ลูกมันโตมันสวย
สีอะไรเขียวเหรอ
ขายได้ดี สีเขียว นี่เป็นสีเขียว
นี่ไงลูกมัน
ดูลูก ลูก
นี่ก็เป็นผลผลิตที่ปลูกไว้กินเองครับ และบางส่วนที่เหลือก็เอาไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับ และบางส่วนที่เหลืออีกก็สามารถนำไปขายได้เพื่อหารายได้เสริมได้ครับ
ซึ่งคุณตากับคุณยายได้บอกกับพวกเราว่า การทำการเกษตรมีผลดีกับครอบครัวของคุณตาและคุณยายเป็นอย่างมาก และเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ต้องออกไปไกลบ้าน สามารถทำได้บริเวณใกล้ๆบ้านของตนเอง ที่มีพื้นที่เล็กๆ แต่สามารถปลูกพืชผักได้หลายชนิด ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และประหยัดจากการซื้อผักจากตลาด และหันมากินผักที่ตัวเองปลูก แถมไม่ต้องกลัวสารพิษ คุณตาและคุณยายได้ทำปุ๋ยหมักธรรมชาติจากเศษอาหารต่างๆ ลดค่าใช้จ่าย แถมมีรายได้และมีอาชีพไปในตัว สามารถส่งออกขายได้ตามตลาด และภายในชุมชนได้ คุณตาและคุณยายอายุเยอะแล้ว จึงเลือกกินผักที่ปลอดภัย ปลอดสารพิษ เพื่อสุขภาพ ซึ่งคุณตาและคุณยายเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นต้นแบบที่สำคัญให้ทุกบ้านในชุมชนอ่างทอง หันมาปลูกผักข้างบ้านไว้กินเอง และทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เข้าครอบครัว